สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขตารางดำหรือหวยอาจารย์ธีระเดชงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สาม นำมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง ศูนย์ สาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด สี่ ศูนย์ หก แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ นำมาเทียบชนกับเลขเจาะใจ มีชุดตัวเลขชนกันสามชุดคือ สาม สี่ สาม หก สาม แปด เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกันสองชุด ศูนย์ หก แปด หก เทียบชนกับแม่ธรรมเนียน ชนกับชุดสองตัว หก สี่ สอง หก แปด สี่ สอง แปด เทียบชนกับโอเคลอตเตอรี่ ชนกับชุดสองตัว สอง หก หก สี่ เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หกชุด สาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด ศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ